สวัสดีครับ อันนี้ เขาอันนี้ผมซื้อมานะครับ ก๋วยเตี๋ยว ยี่สิบห้าบาทนะครับ โอเคครับเออ อยู่อยู่อยู่นิ่งอยู่นิ่ง อยู่นิ่งนอนนั่งนั่งดี นั่งลงไป เขาบอกให้ผมไปกินที่บ้านไม่ใช่เขาบอกว่าให้ซื้อ ที่บ้านซื้อไปกินที่บ้านนะครับ แต่ รู้ไหมทำไมผมถึงถึงต้องกินแบบนี้ เพราะอะไรรู้ไหมครับ งานอำเภอ ผมต้องไปทำบัตรประชาชนใหม่เพราะว่าบัตรประชาชนหมดอายุ นะครับ แล้วก็กินต่อหน้าคนงานก่อสร้างด้วย ไป นั่ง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 ลงไปลงไป นี่คือก๋วยเตี๋ยวนะครับ เห็นยัง แต่อย่างน้อย ผมก็ไม่กล้าไป ขอถ้วยจานชามใคร มาใส่ของตัวเองหรอกครับ ซื้อมาเองเอาน้ำเนี่ยราดใส่ถุงเลยครับ ใส่พริกลงไปเองแล้วก็กินแบบนี้ กินแบบนี้เข้าใจไหมครับ อ่ะ ทำไมผมถึงต้องอธิบายแบบนี้ เสียคนมากกว่าเสียของนะครับ เสียของเนี่ย น่ากลัว เสียคนไม่เท่าไหร่ ผมยอมเสียคนเลยอันเนี้ย ผมยอมเสียคนเลยครับ โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ดูกันนะครับ